ชัดไหม เพื่อน
แป๊บนึง ไม่เห็นเลยแป๊บ
Selection begins in three, two, one.
อันนี้อันเก่าไม่ใช่
ดูอยู่บางตั้งตรงไหนอะ ดีเลย
ก็ตั้งอะไรวะ ภาพอะไรวะ อะไรวะ ตรงจุดสามจุดอะ
อ๋อคุณภาพนะ
เออ
แปด
เออพันแปดหกสิบอะ
ชาร์จแจ๋วเลย แจ๋วเลยเพื่อน สีสวยนะ
อ่าผมตั้ง
ตั้งเหรอ
อ่าผมตั้ง ดู
สวยสวยฟังในคอมผมนี่เหรอ
เดี๋ยวต้องดูดูในเกมเลยเดี๋ยวจะเห็นชัดกว่านี้
ได้ได้เดี๋ยวลองดู ดีเลยหน่อยนะ
ดีเลยประมาณ ประมาณเท่าไหร่วะสิบวิมั้งไม่รู้ตั้งตรงไหนผมไม่เคยตั้ง
เออช็อตอยู่ แถวเลย ครับสวยกว่าในคอมอีก
ผมตั้งค่า NVIDIA ครับ
ใช้ไออะไรอะไอไอห้า
ไม่ ผมใช้นี่ตัวเก่าเป็นอะไรอะ เป็นเมมบอร์ดรุ่นเก่าแล้วของผมอะคอมเก่า อะไรแปด core แปด thread สักอย่างนี่แหละ เอ ดี เอ็ม
แปดแปดคอแปดเทเลยอ่ะ
ครับ ไม่แรงหรอก ก็มันก็พอเล่นได้ มีคนไหมเพื่อน
มีป่ะไม่รู้
ผมก็ไม่ได้ดูนี่
มี
เมื่อก่อนผมไม่ได้ตั้ง ก็ลอง stream ดู โอ้สีนี่ซีด ไม่สด
มีจุดแดงมั้ยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ดูแมปเลยผมอะ บ้านนี้เพื่อนฟาร์ม
มันแรงเงียบๆนะ
เพื่อนฟาร์มเปล่าบ้าน
ใช่มั้งใช่ใช่ป่ะไม่รู้นะ
<laughs> โอเคไป
ทำแล้วใช่ไหม สโคปสี่ป่ะครับ
ผมมีแล้วครับ
โอเค
อยากได้ red dot มากกว่า red dot มีไหม
มีมีมี เอาไปให้
ครับครับ airdrop นี่
เนี่ย
ไม่ผมได้ยินเสียงเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเมื่อกี้
อ๋อนี่ไง นี่ไง มีรถด้วย
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ในแถวเนี้ย คันรถเลยนะ ตัดบวก
โอ้ยกูโดนก่อนอีกแล้ว เออ โทษทีเพื่อนผม <laughs> แห้งเลย นะเขาเล่นแล้วไง เอ เอฟ ซี
อ่า
เขาเล่นแล้ว เดี๋ยวรอ ไม่ต้องรอก็ได้
มาเจอเขา
ประมาณสิบวิหรือเปล่า ตั้งดีเลย์ตรงไหนไม่รู้
Selection begins in three, two, one.
มันไม่เห็นว่ะ
เย้ย ทาเลย
เมื่อกี้ปืนไม่รู้
โรงเรียนมารอ
กูจะไปกับมึงไหมวะ งั้นไหนคนตีนกูอีก โอ้โหกู เหลือเพื่อนอยู่อ่ะ
อยู่อยู่ครับอยู่
เห็นไหมเมื่อกี้
พลาดเหรอ
โอ้ยออกดีกว่าไปแล้ว กู พอแล้วจบแล้ว